เยอะที่สุดนะ ก็คือยี่ห้อโบทูแลกหมอปลอมหมอกระเป๋าชอบใช้ packaging เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะเขาก็จะอ้างว่าเขาไปหิ้วมาเป็น packaging ที่ที่เกาหลีใช้นะเอาเป็นว่าถ้าอะไรมันไม่ผ่านอย.ไทยหมอจะถือว่ามันเป็นของปลอมของหิ้วและย้ำอีกทีการที่เขาบอกว่าเขาไปหิ้วมาเราไม่เห็นกับตาว่าเขาไปหิ้วมายังไงนะถ้าการขนส่งไม่ถูกต้องไม่ได้ผลแน่นอนกล่องนี้คือของปลอมชัดๆเลย อันนี้คือจูวีเดิมรุ่นเก่าแต่ไม่มีคำว่า Ultra Ultra แล้วก็เลขสามนะคะรุ่นนี้ไม่มีอ่ะถ้าเช็คจากกล่องก็ปลอมแล้วอ๋อหมอลืมพูดเห็นตัวเลขไหมคะร้อยยูแล้วขายเราพันสองพัน โบท็อกร้อยยูพันสองพันไม่มีจริงในโลกค่ะไม่ใช่หมอถึงบอกว่าจริงๆพอเราเห็นราคาแล้วเราสะอึกแล้วเราแบบเอ๊ะทำไมโบท็อกมันถูกอย่างนี้อ่ะล่าสุดหมอเจอใน inbox ร้อยยูพันเก้าอย่างเงี้ย โบท็อกอะไรมันต้นทุนมันขนาดไหนทำไมมาขายให้เราพันเก้าตัวเลขมันก็ไม่ใช่แล้วสินค้าในคลินิกความงามมันจะไม่ใช่ราคาแบบนี้มันผ่านแค่กล่องดำแล้วก็ต้องไม่มียาชาด้วยเห็นคำว่าลิโดเคนตรงนี้ไหมคือยาชา มันจะต้องเป็นกล่องดำแล้วก็ไม่มียาชาด้วยนะคะ มีคลินิกบางคลินิกเอากล่องเนี้ยขึ้นหมองงมากเลยคือกราฟิกทำงานผิดพลาดหรือว่าเขาใช้จริงๆของหิ้วคือเราไม่รู้ว่าข้างไอ้ส่วนประกอบเรามันเป็นอะไรบ้างเห็นมีคนมาเม้นว่าไปฉีดกับหมอปลอมแล้วก็สลายได้ก็โชคดีของคุณถ้าคุณเลือกที่จะฉีดหมอปลอมแล้วแบบอืมฉีดหมอปลอมก็ดีนะก็สลายได้ไม่มีปัญหา ปัญหามันยังไม่เกิดกับคุณนะวันนี้ไงอันนั้นเคสส่วนใหญ่ที่ไปโดนหมอปลอมบอกเลยว่าหมอจริงๆไม่อยากรับแก้หรอกที่ที่แก้ๆไปที่ผ่านมาก็คือแก้ด้วยมนุษยธรรม เราเห็นคนไข้มีปัญหาคนไข้แบบ เคสที่หนักสุดที่บอกเหมือนมีน้ำเหลืองไหลออกมาแล้วอ่ะติดเชื้อเยอะแล้วอ่ะ เออเคสนั้นหมอต้องทำจริงๆการที่ฟิลเลอร์จะผ่านอย.ได้เนี่ยรุ่นอื่นๆของ Neuramis ที่ยังไม่ผ่านอย.เนี่ยเป็นเพราะว่าจำนวนเคสที่เขาฉีดมันเยอะไม่เยอะพอ จำนวนงานวิจัยของเขายังไม่เยอะพอก็เลยยังไม่ผ่านอย.นะคะดังนั้นหมอถึงบอกว่าเราอย่าไปฝืนเราอย่าไปสรรหาเราอย่าไปหาทำว่าโอ้ไปฉีดยี่ห้ออะไรที่อย.ยังไม่รับรองเพราะว่าถ้าเราเกิดปัญหาขึ้นมาเราไปไปร้องเรียนกับใครอะมี Neuramis ที่มียาชากับเดอร์มาแล็กซ์เดอร์มาแล็กซ์มันไม่เคยผ่านอย.เลยมันเป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อันนั้นยิ่งหนัก ไอ้นี่ยังปลอมยังหิ้วยังแบบเออมีการหลงเชื่อได้ใช่ไหมแต่พวกยี่ห้อแปลกๆเนี่ยไม่ควรไปใช้